รถซื้อแกงอะมันจะแรงได้ยังไงไม่ได้มีคันใหม่ก็แค่ยืมแม่มา
โนล่าดีสี่ศูนย์ครับเปลี่ยนเทอร์โบ นะครับ
รถซื้อแกงอะใครจะแซงก็ไม่ว่าอาจจะถึงช้ากว่าแต่ก็ถึงเหมือนกัน
เทอร์โบปากสี่สี่ครับ แล้วก็ มี remap นี่รีเคย remap มาแล้วนะครับไม่ถูกใจ
ก็อยากจะมี
มารีใหม่นะครับ
มอไซค์คันใหม่
นี่ครับ
ให้สาวๆได้ซ้อนท้ายเอาไปไหนไปกัน
ดู
รถซื้อแกงอะมันจะแรงได้ยังไง ไม่ได้มีคันใหม่ก็แค่ยืมแม่มา รถซื้อแกงอะใครจะแซงก็ไม่ว่าอาจจะถึงช้ากว่า แต่ก็ถึงเหมือนกัน รถซื้อแกงอะมันจะแรงได้ยังไง ไม่ได้มีคันใหม่ก็แค่ยืมแม่มา รถซื้อแกงอะใครจะแซงก็ไม่ว่าอาจจะถึงช้ากว่า
นะครับเบิ้ลตัด
แต่ก็ถึงเหมือนกัน
คันเร่งตึงๆครับ พี่ ขอถ่ายนะ เป็นไงบ้างครับ remap ใหม่เสียงเปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเลยครับ
เสียงแน่นขึ้น แล้วก็ คันเร่งชิด
วันนี้อยากไปสนุกถ้ารถมันกระตุกท่องไว้ว่าช่างมัน
ขึ้นนะครับ นี่ครับถูกใจถูกใจ
ฉันอยาก
นี่นะครับ นี่นะครับ รอบไม่ลอยนะครับคันเร่งชิดนะครับ รอบไม่ฟาดสวิงนะครับ นี่นะครับ remap สเต็ปโบปากสี่สี่นะครับคันนี้เปลี่ยนโบกับ remap นะครับ ขอบคุณครับ